ครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเราไปแอบดูตาพลวันนี้ทำอะไรมั่งครับ วันนี้ว่างครับผม ช่วงบ่ายๆหลังฝนตกแล้ว ตาพลก็ออกมาช่วยยูทูบเบอร์ ออกมาเล่นมาเที่ยวกับยูทูบเบอร์นะครับผม นะแอบเบิ่งกันได้เพิ่นเฮ็ดหยังเนาะเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนาะ เขาเจะเฮ็ดอีหยังกันอยู่นี่
กระเบื้องยางใช่ไหม
เจ้าของซอยมหาเศรษฐีมาซอยเศรษฐีบาทนี่ เจ้าของซอยมหาเศรษฐี
ซอยนั่นคนหน่อยครับเหงา ซอยนั่นคนเหงาเหงา โอ้ย มาหันดากใส่กล้องข่อยครับให้แน่เถอะนี่ เฮ็ดหยัง
ครับ
โอ้ยครับ อันนี้ขายบ่ได้ครับ ต้องใส่เบอร์80ครับ
ไปกูเก่าแล้วเหรอ จับเฉลี่ยเขาก็บาทมึงห่วย
ท่านจักบาทไอ้จักบาท บอกน้องนะ น้องสิ ฮะ
กล่องละพัน
กล่องละพัน
ได้5 ตาราง
ได้หาตาราง ใส่กาวยิงเอาบ่ไอ้
เป็นไง
มาพิชิตเบิ่งงาน
เนี่ย
บ่สิมาหลอกกันบ้าน
ผมเอาแล้วนะ เรามาเบิ่งงานไว้เราจะไปเฮ็ดงานเรานะ
อะไรเงี้ย
โอ้จังสี่ติ โอ้เนาะ
ห่างเลยเนี่ย
พูดนะครับคนเฮ็ดย่อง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 หน้าบ้าน คนงานใหม่บ่ คนงานใหม่บ่จ้างรายเป็นไหน
ยังไม่รู้เลย
จะจ้างรายเป็นไหน จะจ้างราย
แต่ความสามารถ
จะแต่เบิ่งความสามารถก่อนบ่
ทำไมมันเอียงวะเอ้า มันเอียงได้ไง
ยิงมันจะแค่นี้ นี่พิชิตกำลังมาลอกงานนะ
บ้านก็จะเอียงไปเรื่อยมัน
ทำไมต้องคุย ทำนั้นคุยกันนาน
แต่มัน แผ่นดินไม่เอียงมาเอียงแผ่นมันนี่ไง
ถ้าทำบ้านข้างหลังนี่เป็นไม่เลยหมด
จะทำเรื่องเสร็จแล้ว
จะเบิ่งลายเป็นไหนแล้ว
พี่เดียวเราไปเขาจะเห็น
แค่แสนนึง
ต่อนะ
ถ้าว่าถามเมียนี่5-6 หมื่น60,000แล้วมั้งเนี่ย
ของผมคือกัน
60,000แล้ว
ของผมคือกัน มื้ออื่นก็สิเบิดอีกประมาณจักหมื่นสองหมื่นพุ่นไปซื้อฝามาแอม แล้วอันนี้อีกแล้วบัดนี้ จะเบิดลายไปเลย4 คูณ 3เจ้านี่
อันนี้5 กล่อง
หากล่อง
ไม่ข้าจะเอาแค่นี้นะ2 กล่อง
กล่องเท่าไหร่
3 กล่องเนาะ อันนี้มันแกซื้อต้องซื้อมาแค่3 กล่อง
กล่องเท่าไหร่
กล่องละพัน
กล่องละพัน 3,000ซื้ออยู่ไสครับ
ซื้อแถวๆร้านขายยา
ร้านขายยาอ๋อโอเคครับ
เจ้าจะได้ข้อมูลอย่างไรวะ คุยกับเรา
บ่ได้หยังเลยครับ
เราเลาะค่อย6:30มาอยู่นี่จนเนี่ย
เออ
จนแล้วฝ้าจนแล้วไฟก็จนแล้ว
เออ
วันนี้พูดกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยถามนี่นามาถามผมว่าพี่เดียวจะไปไหนต่อนี่ที่จริงไงอยากให้ช่วยปูกระเบื้องอันนี้
ไอ้
โอ้ยแถม
ป้าเพิ่นหลายปานใด
พันกว่าบาทเอง
อ่ะ
พันกว่าบาท
พันกว่าบาท
บ้านน้องต่อเด้อครับ
เออเดี๋ยว
นี่ค่าแรงกาแฟสองกระป๋อง
ค่าแรงบ่เท่าไหร่ครับค่าน้ำมันสิแพง
กาแฟสองกระป๋องผมนะน้ำขวดสองขวดน่ะ
พี่เดียวช่วยได้ไฟเฟยบอกมั้ง
ทั้งไฟทั้งฟ้าแล้วก็พื้นพี่
เดี๋ยวมาได้หมด
เดียวเห็นหมดเลย
ขอแต่ว่าดันช่องมาช่วยกันนั่นแหละ
ดันดันที่ดันให้
โอเค
เราไม่ได้หมดแหละ
ฝ้าอยู่บ้าน
อย่าให้เบอร์โทร
ทั้งไฟในโครงการเนาะ
อืม
อันนี้ปูกระเบื้องป่ะ
ปูเรื่องยางเลย
กระเบื้องยาง
แล้วไอ้พื้นทำไมเอาเท่ากันกับไอ้ผนังเนี่ยหนากว่านี้ไม่ได้
บอกแล้วอันนี้มันหนากว่านี้เนี่ย
ไหน เนี่ยหน่อยเดียวเองเนี่ยกี่เซนเอง
8 มิล
ทำไมไม่เอาหนาๆแบบ
เอ้ย
แล้วถามไม่ท่านบอกแล้วถามนี้เลย
คุยกันแล้ว
มันเป็น
จำว่าหนามีสาวสอง
เออของแอดชิดยังอย่างหนาเลย จะรับน้ำหนักไหวไหม
เออเพิ่นมาเพิ่นคุยมาเพิ่นสินอนสี่คนพุ่นเด้ครับ นอนสี่คนใช่ไหม
ถามไม่ท่านนะถามไม่ท่านโครงการที่ท่านมัน
อีกแล้ว
เขาเอามายังไงก็เอาตามเขากันเนี่ย
แล้วไม่สารเอาเลยเหล็กข้างล่าง
ผมก็ว่าอยู่มันโยบโยบอยู่ในเหือนนี้
ย่อครับย่อ
เพื่อนนี้
มันค่อยได้จังหวะ
มันมี
พี่อ๋อมันกะเอาเป็นจังหวะเอานะ
ดูไซส์พี่อ๋อดิ
มันต้องมีสปริงช่วยเข้าใจไหม
ใช่พี่อ๋อใช่
ถ้าแข็งๆนี่มันจะหักเลยนะ
เจ้าขึ้นนางตะหมอบตอบขาขึ้นแท้ไอ้ายขึ้นเรียบร้อยขึ้นแท้จังไดอันนี้4x3ใส่เบิร์ด3กองมันมาครับ
เพื่อนอะไร
สาม
ครับผม
ของผมกับ4x3เหมือนกันห้องผม
เออนี่แหละประมาณนี้
ที่ตั้งมาทางที่ที่ใช้เล็กกล่องนี่ผมก็
เนี่ย
นี่
ติดหลายติดหลาย
ทำช่วยกันผมเอาเองทำ
ตัวอย่าง
มุกน้อยๆนะเพื่อนเห็นนะ
เนี่ยเหรอ
เออน้อยๆนะ
นี่บอกว่า
เออคนฝีมือเพื่อนแหละนั่นน่ะทำช่วยกัน
ไม่เป็นไรพี่ชิดบอกว่า
พี่ไปเบิ่งงานทั้งผุนตอนนั้นเลยเด้อครับ มีงานต่อครับฮะเรื่องข่อยบ่ได้ติดสปริงเหล็กหลายโพด
ตัวนี้มันมีสปริง
โอ้ยซอยเศรษฐีคนคือหลายแต่ว่าอันซอยมหาเศรษฐีบ่ค่อยมีคนเลยครับ
มันคนหน่อย
เตรียมงานขึ้นบ้านใหม่
อันนี้มาเตรียมงานขึ้นบ้านใหม่บ่ครับ อันนั้นคนงานใหม่ของพี่อ๋อพี่ราชนีจ้างหลายปันไดครับ เสียแดงๆกันไหมเสียแดงๆกันจ้างหลายปันไดครับนะ พอตัวอยู่ดิแพงเติบมา <laughs> อันนี้พี่อ๋อบอกแล้วนะครับ ดูตามผลงานนะครับ ค่าจ้างนะครับ
จากใจค่ะ ชีสทำแบบพี่อ๋อสวยดีครับ ไม่แพงครับผมได้ช่างดีนะครับนี่ครับ เนี่ยครับได้เดี่ยวเลยละเอียดให้
พี่ อย่าลืมนะครับ
เขาหลอกผมมาครับผมบ่ได้เต็มใจมาเห็นเลยครับ
หลอกมา
ครับ
เจ้าคือสิไปติดกับว่าเราไว้แท้เอาผมถามเจ้าดูเจ้าไปหลงคันลมมีอย่างเรา มาอยู่แตะเช้าจนค่ำมับ แต่ละมือฮะนะ
ผมไปนั่งบอลเพื่อนก่อน
เพิ่นนี่ว่าผมมีเมียอย่างนี้
อ่า
เพิ่นแหละเพิ่นมาคู่มือเขาบ่ได้คิดว่าเจ้าของมีเมียอย่างนี้
อย่าลืมเด้อฝ้ากับไฟเด้อ
ครับ
เพื่อนผุดน้ำได้เจ้าจะลำเอียงเด้อครับ
อ่า
เจ้า
มันก็ต้องเบิ่งน้ำมันไหลไปไหน
โอ้ยทั้งพุ่นน้ำมันไหลดี ทั้งพุ่นน้ำไหลดี
โอเค น้ำไหลดีเดี๋ยวเพิ่นก็จะว่าเพิ่นไปซ้อยผมเด้อ
เออ
อ่
ฮะ
น้ำ
า
นี่ก็สิไปซ้อยนี่
อะไรดี
บ่เห็นหน้าจ้าคน
น้ำอะไรดี
เงินยายจำลองจนจะเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้ยังบ่เห็นหน้า
พันอีกผู้หนึง
โทรไปหาผมบอกไปทำงานยายจำลองบ่ได้เคยไปเยี่ยมใกล้ผมเลย
ใช่
แล้วก็ต้มผมมานี่อีกนี่ฮะ
ก็มาใหม่
นั่นน่ะ โอ้สร้างเป็นเนาะเจ้าเนาะอ้ายเนาะ
จะไปไหนนี่พ่อวะ ผมก็มานำเลยแหละ
คิวเราก็คิวงานเราหลาย ต้องจองไว้
จองเอาเด้อจองทั้งบุญละเด้อ ห้ามห้าม
ผมเห็นผม งาน
ห้ามหายเด้อถ้าหายนะบ่ได้เข้ามาทางนี้อีกเด้อครับ
เดี๋ยว สนามหญ้าเทียมก็เปลี่ยนนะครับ
เนี่ยเที่ยง
เออเธอมีแต่เสียเนี่ยมันเข้าแล้ว
สนามฟุตบอล
นี่นี่บัว
ไปเห็นไประบอก
สนาม
ติดต่อ
ไม่มีเสียเลย
ไกล
ติดต่อไปส่องไฟเขานะ
ไปเรื่อยเลย งั้นแผ่นเดียว
ผมไปแล้ว
บ่ไปละ
นี่ครับบ้านพี่อ๋อโอ้สวยงามสวยงามข้างในครับ
เจอป้าเราไปเห็นหักนะ
คอยจะเอาฝ้าสีชมพูดอก
นี่เดาแล้วอยากจะเอาคิตตี้อ่ะ
เจ้า เอาผ้าสาบเรียบเลยไหม
ฮะนี่จะเอาแบบนี้แล้ว
แบบนี้มัน
สีชมพูไหม
เจ้าจะไปเห็นคือเขา
คอยจะเอาสีชมพู
เห็นผ้าสาบเรียบไฟเข้าหลุมเลย
แม่นบ่เอาจังสั่นก็ได้ครับ
ป้าสาบเรียบ
จัดครับ
อย่าเห็นคือเขาไหม
ถ้าสีชมพูเอาเนาะ
อ๋ออันที่เป็นแผ่นพื้นนะบอกไอ้
แผ่นเรียบแผ่นเรียบ
อ๋อแผ่นเรียบ แล้วก็ทำเป็นอัน
เฮ็ดหลุมเฮ็ดหลุม
เจ้าเอา
เอาบ่เป็นหยังดอกครับให้สร้างจัดการเอาครับผม
เจ้าเอาสาวมันมีสีชมพูลายนี่เนาะต่อมีสีชมพูด้วยนะ
มี
นี่ เอาไล่นี่ก็ได้สีชมพู
ลายคิตตี้กับนี่
มันจะคือกันอย่าไปคือกันลาย
นั่งที่เอาสีชมพูเนี่ยลายคิตตี้กับนี่ เอาแผ่นมากองนึง
สวยสวย
นี่ เอาแผ่นมาแผ่นนึง
ขอแผ่น แผ่น เรือกรอบมาได้เก็บรายละเอียด อันนี้มาจากดอนเพื่อนมันบ่เนี่ย
ว่าดีน้อยกว่าเก็บก็ได้ดอกบอกมัน
เด็กน้อยไป เด็กน้อยไป เสือฟ้าๆเนาะเอ้า ครับผม โอ้ก็เบิ่ง
ครับผมคุณธนชาช่างวิทยชัยใจดีมากครับผมมาช่วย
เอาปูนผสมปูนได้ไหมครับปูกระเบื้อง
ครับผมจะเริ่ม
ฮะ
ปูไม่เป็น
ผสมปูนปูกระเบื้องได้ไหมครับ
ที่ได้คนเลยที่ทำบ้านแม่ครับตั้งแต่บ้านที่ใส่บุญนะครับบ้าน
ขี้ได้ยัง
แม่ออฟผู้ใหญ่
ติดเหลืองปะ
บ่ติดครับเพิ่นถามว่าขี่ได้ไหม โอขี่แล้วขี่ได้แล้วครับ ประเดิมขี่
ขี้ได้ยังครับ
ฮะ ใครเกะกะ นี่เหรอ คนนี้เกะกะ เขาไปลอกแบบข้างในบ้านอยู่ ไปแบบดูแบบฝ้าดูแบบที่ตุปูพื้นนั่น โอ้ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เดี๋ยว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 ไม่เห็นงานหรือที่มาหากินหมากลำไยเพิ่น
ลุงตกใจหันมากล้องเยอะครับผม